ทำต้องอยากอยู่ด้วยเลย
มึงก็ยังจะน่ารักอยู่ร่ำไป สักที
เฮ้ย
เท่าไหร่หรอ
ยิ้มจะกลับเนี่ย
กูอายตัวเองมาก
ทุกคนคะ เราหมดคำจะบรรยายกับสิ่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ช่างเป็นภาพที่รันทดใจที่สุด
เฮ้ยแล้วเค้กอะไม่กินเค้กนี่หิว
อ้าว
กูสั่นแล้วกูไปตรงนู้นเพราะกูคิดว่าถ้ามาตรงเนี้ยมันจะหมด
อ๋อเหรอ
อืม
เพราะเราจะไม่ให้เค้กหมด ซื้อมาทำไม
ซื้อมาเป่า จริงๆอ่ะ ถ้าเป่าก่อนสามทุ่มอ่ะเอาไปเคลมได้ เป่าเสร็จแล้วเอาไปคืนเลย
ไม่เหนียวเลย
อนาจใจ
จริงๆแล้วอ่ะงบ งบทุกครั้งของวันเกิดเพื่อนๆ เราสองคนจะมีงบซื้อแค่เค้กเซเว่น วันนี้ วันนี้ตอนแรกเราคิดว่าพวกเราจะกลับมาถึงกันเร็ว
จริง
เราก็เลยซื้อเค้ก เอส เอ็ม พี มา
อืม
เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเป่า
ห้าบาท
แล้วเราก็จะเอาไปเคลมที่ร้าน แต่เพื่อนๆมาช้า เรากลับไปเคลมไม่ทัน
ยืมเข้ามาว่างั้น
บุหรี่แม่งตกลงไปในชักโครกว่ะ
มึงรู้ได้ไงกูยืมเขามา
ความคืบหน้าของเพื่อน
เอาขึ้นมาตากแล้วเปล่าดิ
เฮ้ยดูดูแก้ผ้าแก้ผ้า
แก้ผ้า
ดูผู้ชายแก้ผ้าเลยอัดวิดีโอไว้แล้ว
อันนี้มึงกดอยู่ปะ
ไม่ถอดให้ดู
เบนกลับยังอ่ะ
ตามเขาไปค่ะปุ๊บจะไปไหน
ห้าบาทกลับเลย
ปุ๊บบอกว่า
ไม่ได้บีบีเลยนะ
ตามเขาไป
ตามเขา
เอารองเท้ากู
ไม่ได้กี่โมงแล้วล่ะ
ปุ๊บไปไหนครับปุ๊บ
ถ่ายถ่ายรถหน่อยถ่ายรถหน่อยรถสวยเปล่า
เออรถรถรถไม่มี
ป้ายแดง
ของใคร
แต่คนขับด ำเราออกมาดู
ตามเขาไปตามเขาไป
พวกขี้ยา
พวกขี้ยาขี้ยาหน้าตาไงวะ
แม่งตกลงไปในชักโครกว่ะ
ขี้ยาหน้าตาดี
อุ้ยมืดตาลมืด
โอ๊ยไม่เห็นกู
เอาใหม่เข้ามาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเร็วเร็ว
เราตามออกไปดูเขาไม่ได้แต่ไม่พอ
เอา original ส่งมาให้กูด้วยนะ
ใจจริงอยากไปดูมากเสียดาย
ไปหาคุณครูซิไปหาคุณครู
อยากไปดูผู้ชายหน้าตาดี
มีเหรอ ตามไปดูคุณครู
ที่สองคนนี้
เบนซ์เร็วไปแล้ว
นักธนาคารกับบุคลากรโรงเรียนเอ้ยเจ้าหน้าที่โรงเรียน
แต่เป็นครูที่ปรึกษาด้วย
แต่เขาไม่ใช่คุณครู
แต่ยังงงตัวเองเหมือนกัน
เขาเป็นใคร
เขาดูเขาเขางง
เขาเป็นใคร
เขาเป็นใคร
งงทุกวันวันนี้ยังงงเลยว่าจะกลับยังไง
ให้กูไปรับ
วันนี้ต้องมองพระจันทร์นะว่ายิ้มหรือเปล่า
เอาแยงพูดเอา
กูอุตส่าห์รีบเคลียร์งาน กูรีบเคลียร์งานเพื่อที่จะไปรับมัน
เอาตามมาตามมา
แล้วยังไง อย่าอ้วกใส่หลังกูเป็นพอ กูจะทำอะไรก็
อร่อยไหม
อีฟอร่อยมาก
อร่อยไหม
จะกินหมดเลย
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
มือสั่นเล็กๆ มาเดี๋ยวกูถ่ายให้
ไม่สนใจกูเลย
โอ้ยรักกันรักกันสองคนนี้เขาเคยเป็นกิ๊กกัน แล้วตอนนี้เขาก็ยังรักกันอยู่ ไม่มีใครสามารถจะทำลายความรักของเขาสองคนได้ นักการธนาคาร กับขอทานข้างธนาคาร อุ๊ยอย่างนั้น
พี่อยากกลับมาแล้วหนึ่งคน
คนนี้เรื่องของที่ดี
หน้าตาดีมาแล้ว
อุ๊ยมาแล้ว
หน้าตาดีมาแล้วมามากินเค้กก่อนเดี๋ยวป้อน
เจ้าของ
กูอยากมีข่าวเร็ว
เจ้าของรถป้ายแดงคันเมื่อกี้
เอาลิ้นเรียกก่อนนะ
เซ็กซี่ด้วยเซ็กซี่เอาเลิศเลิศมาก
ๆกูจะเป็นข่าวทุกคนไม่ได้กูจะป้อนทุกคน
นี่นี่เราถ่ายถ่ายวิดีโอกันเยอะไปหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนกูสามารถตัดต่อได้
ไม่ได้แคร์
ตาตามมาเร็วเร็ว
เหมือนจะเริ่มอึน คนนี้เขาอึนหรือเปล่า
ไหวไหม
เท่าไหร่อ่ะตาลก้อนเนี่ย
เท่านี้แหละแบงค์ปอนด์หนึ่งมันไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้เลย
ฆ่าคนเยอะ
มึงสามารถเอาซ่อมฆ่ากูได้ กูกลัวกูไปดีกว่า
เดี๋ยวเรียกมาเร็วคนละป้อนเค้กทุกคน
กูไม่รู้เค้กอยู่ไหน
เหยียบ ตีนปากดีไหมไม่ดีขอโทษมาถ่ายถ่ายวิดีโอด้วย
ถ้ามึงเหยียบตีนปากวัน
จะพิการไปตลอดชีวิต
ราคาทองจะตกลง
ซึ่งมันไม่ดีกูอยากให้เพื่อนกูรวยไม่ได้
ซึ่งมันไม่ดีต่อธุรกิจปากมาก ปากเครียดเดีย
สิบบาทกูสิบบาท
ปาก ปากไม่สนใจเค้กกูเลย เค้กกูแพงมาก
ปากเครียดมึง โอเคได้อยู่
ห้าตรงเหรียญ
สวย
เจ็ดบาท
ตามมึงแล้ว
เจ้ามือ
เจ้ามือเก็บให้ก่อนอย่าเพิ่งสับ
เจ้ามือบอกว่าเจ้ามือจะกินไม่ได้
เจ้ามือเกี้ย
หันหน้าไปเพราะกูจะป้อน
เพราะถ้าเจ้ามือกินเค้กเจ้ามือจะไม่กินไพ่
กูก็หมดกูจะแดกอะไรต่อ
ให้แม่งแดกก้อนเลย
หันมาเร็ว
ก้อนเลยเหรอ
อยากกิน เอาเชอรี่
ๆหันหน้าไปด้วย
โอ้มันใส่มันจะได้กิน
หาตังค์เติมมันรถอยู่เนี้ย
โอเคสวย
เนี่ยต้มอ่ะจะได้ เติมได้